หากคุณอายุเกิน 60 ปีแล้ว และเริ่มต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อปัสสาวะมากกว่าหนึ่งครั้ง หรือคุณรู้สึกเหมือนถ่ายปัสสาวะไม่เคยหมดกระเพาะปัสสาวะ หรือคุณต้องยืนรอเป็นเวลานานมากกว่าปัสสาวะจะเริ่มไหลผมอยากให้คุณฟังอย่างตั้งใจ เพราะอาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความชราตามวัยเท่านั้น สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่ามีบางอย่างที่ลึกกว่านั้นกำลังเกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณเป็นภาวะที่พบได้บ่อยกว่าที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะตระหนักในฐานะแพทย์ผู้ดูแลต่อมลูกหมากผมเห็นสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและผม อยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่าต่อมลูกหมากของคุณกำลังพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณ และในหลายกรณีปัญหาไม่ได้เกิดจากอายุ แต่เกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของคุณสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำอยู่เงียบๆ โดยแทบไม่รู้ตัวกำลังทำให้ต่อมลูกหมากของคุณโตขึ้นหนักขึ้น และควบคุมได้ยากขึ้น แต่ข่าวดีคือเมื่อคุณรู้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้คืออะไรคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณกำลังมอบโอกาสให้ร่างกายฟื้นคืนสมดุลลดแรงกดดัน และกลับมาสู่ความสบายอีกครั้งในวิดีโอนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักพฤติกรรมประจำวัน 3 อย่างที่มีส่วนอย่างเงียบๆต่อการทำให้ต่อมลูกหมากโต และสิ่งที่คุณสามารถเริ่มทำเพื่อทดแทนได้ พฤติกรรมเหล่านี้พบได้บ่อยมากแม้ในผู้ชายที่ดูเหมือนแข็งแรงดี แต่เมื่อทำซ้ำไปตามกาลเวลามันจะสร้างความตึงเครียดให้กับระบบทางเดินปัสสาวะกระตุ้นการอักเสบ และค่อยๆทำให้ต่อมลูกหมากหลุดออกจากภาวะสมดุล คุณจะได้เรียนรู้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้คืออะไรเหตุใดจึงสำคัญ และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆใดที่คุณสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับความไม่สบายความเร่งด่วน หรือความรู้สึกเหมือนกระเพาะปัสสาวะกำลังควบคุมชีวิตคุณวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณ และผมขอพูดให้ชัดเจนคุณไม่ได้ถูกกำหนดให้ต้องอยู่กับอาการเหล่านี้ตลอดไปร่างกายของคุณมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อคุณกำจัดสิ่งที่กระตุ้นมันซ้ำๆพฤติกรรมแรกที่ทำให้ต่อมลูกหมากค่อยๆโตขึ้นตามกาลเวลาเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากและแทบทุกคนเคยทำโดยเฉพาะเวลาที่เราออกไปข้างนอกยุ่งอยู่ หรือไม่อยากใช้ห้องน้ำสาธารณะ นั่นคือการกลั้นปัสสาวะไว้นานเกินไป ตอนนี้คุณอาจคิดว่าการรออีกสักหน่อยระหว่างทำงานให้เสร็จ หรือกลับถึงบ้านไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แต่เมื่อสิ่งนี้กลายเป็นรูปแบบประจำวันการกลั้นเป็นเวลานานก่อนอนุญาตให้ตัวเองปัสสาวะคุณกำลังสร้างแรงกดดันไม่เพียงต่อกระเพาะปัสสาวะเท่านั้น แต่ต่อบริเวณต่อมลูกหมากทั้งหมด คุณเห็นไหมต่อมลูกหมากของคุณตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะพอดีอยู่ตรงฐาน และโอบล้อมท่อปัสสาวะเหมือนวงแหวนที่นุ่มและยืดหยุ่นนี่คือท่อที่นำปัสสาวะออกจากกระเพาะปัสสาวะผ่านอวัยวะเพศชายตอนนี้ลองจินตนาการว่าท่อนั้นถูกล้อมรอบด้วยวงแหวนเมื่อวงแหวนบวมขึ้น หรือรัดแน่นขึ้นเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกอย่างช้าลง เมื่อกระเพาะปัสสาวะของคุณเต็มเกินไปไม่ว่าจะจากการกลั้นปัสสาวะระหว่างการเดินทางไกลการเลื่อนเวลาเพราะดูภาพยนตร์หรือการเพิกเฉยต่อสัญญาณปวดปัสสาวะขณะทำธุระมันจะเริ่มขยายตัวทั้งขึ้นด้านบนและลงด้านล่างและแรงกดดันนั้นจะตกลงสู่ต่อมลูกหมากโดยตรงมันเหมือนกับการกดทับฟองน้ำที่บอบบางอยู่แล้ว ยิ่งกระเพาะปัสสาวะขยายมากเท่าไรมันก็ยิ่งกดทับเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากที่ต้องทำงานหนักอยู่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปแรงกดดันที่เกิดซ้ำๆนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่สำคัญต่อมลูกหมากที่เคยยืดหยุ่นเริ่มระคายเคืองเนื้อเยื่อหนาขึ้นอาการบวมเริ่มเกิดและในผู้ชายจำนวนมากความตึงเครียดต่อเนื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในสาเหตุเงียบๆของภาวะต่อมลูกหมากโต ผู้ชายที่มักเลื่อนการปัสสาวะโดยเฉพาะผู้ที่คิดว่าตนเองกำลังอดทนหรือรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมมักพัฒนาภาวะที่เราเรียกว่าการอุดกั้นทางออกของกระเพาะปัสสาวะนี่คือภาวะที่กระเพาะปัสสาวะพร้อมจะถ่ายออกแล้วแต่ทางผ่านกลับแคบเกินไปกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อดันปัสสาวะผ่านช่องทางที่คับแคบเนื่องจากต่อมลูกหมากโตและแข็งขึ้น สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกไม่สบายเท่านั้นแต่มันอาจนำไปสู่ความอ่อนแอของกระเพาะปัสสาวะในระยะยาวด้วยตามเวลาพฤติกรรมนี้ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายท้ายที่สุดก็แค่ชะลอเล็กน้อยแต่สำหรับร่างกายของคุณมันเหมือนกับการพยายามบังคับลูกโป่งให้รับอากาศมากกว่าที่มันถูกออกแบบไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันแล้ววันเล่าในที่สุดมันส่งผลต่อโครงสร้างความยืดหยุ่นและการทำงาน และต่างจากลูกโป่งกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากของคุณจะไม่ระเบิดพวกมันจะปรับตัวและไม่ใช่ในทางที่ดีเสมอไปหากคุณมีนิสัยรอจนความรู้สึกปวดปัสสาวะเกือบจะทนไม่ไหวผมขอแนะนำอย่างจริงใจให้คุณเปลี่ยนรูปแบบนั้นเริ่มกลับมาฟังสัญญาณของกระเพาะปัสสาวะเมื่อคุณรู้สึกว่าควรไปไม่ใช่เมื่อมันกลายเป็นภาวะเร่งด่วน การไปปัสสาวะให้เร็วขึ้นช่วยลดแรงกดดันและช่วยให้ระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดรักษาจังหวะการทำงานที่ดีขึ้น สิ่งนี้อาจดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันสามารถยกภาระหนักออกจากต่อมลูกหมากของคุณและมอบพื้นที่ที่มันต้องการเพื่อให้สงบลง รักษาตัวเองฟื้นฟูและค่อยๆหดกลับมาใกล้เคียงภาวะปกติอีกครั้งตอนนี้เรามาเปลี่ยนไปพูดถึงพฤติกรรมข้อที่2กัน และสิ่งนี้ทำให้ผู้ชายจำนวนมากรู้สึกประหลาดใจเพราะในตอนแรกมันดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลยนั่นคือพฤติกรรมการมองข้ามภาวะท้องผูกเมื่อระบบลำไส้ของคุณเต็มไปด้วยอุจจาระที่อัดแน่นโดยเฉพาะจากการรับประทานอาหารที่ขาดใยอาหารแรงกดดันนั้นจะถ่ายลงโดยตรงไปยังด้านหลังของต่อมลูกหมากและแรงกดดันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกับการวางก้อนอิฐทับฟองน้ำไว้ตลอดทั้งวันทุกวันมันทำให้เนื้อเยื่อตึงตัวจำกัดการไหลเวียนเลือดกระตุ้นเส้นประสาทและก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำซึ่งไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ลำไส้ใหญ่แต่มันลุกลามไปยังโครงสร้างโดยรอบรวมถึงต่อมลูกหมากและนี่คือประเด็นสำคัญเมื่อเวลาผ่านไปการอักเสบเรื้อรังนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดภาวะต่อมลูกหมากโตชนิดไม่ร้ายแรงหรือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อต่อมลูกหมากโต แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นภาวะท้องผูกยังรบกวนสมดุลทางเคมีภายในร่างกายของคุณเมื่ออุจจาระค้างอยู่ในร่างกายนานเกินไปมันจะทำลายสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่เปราะบางภายในระบบทางเดินอาหารเมื่อสมดุลนั้นเสียไปมันจะก่อให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายส่งผลกระทบตั้งแต่ระบบภูมิคุ้มกันไปจนถึงต่อมลูกหมาก รูปแบบการรับประทานอาหารสมัยใหม่โดยเฉพาะในผู้สูงอายุมักมีคาร์โบไฮเดรตขัดสีสูงใยอาหารต่ำและมักประกอบด้วยอาหารแปรรูปชีสเนื้อแดงและการดื่มน้ำไม่เพียงพอทางเลือกเหล่านี้ทำให้การย่อยอาหารช้าลงทำให้อุจจาระแห้งแข็งและเกิดการคั่งค้างในลำไส้โดยบางครั้งคุณอาจไม่ทันสังเกตเห็นในทันที สิ่งที่เริ่มต้นจากความเชื่องช้าชั่วคราวค่อยๆกลายเป็นวงจรที่วนซ้ำท้องผูกสร้างแรงกดดันแรงกดดันนั้นทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบการอักเสบทำให้เกิดอาการบวมมากขึ้นและการบวมทำให้อาการปัสสาวะแย่ลง ดังนั้นหากคุณไม่ได้ขับถ่ายสม่ำเสมอหรืออุจจาระแข็งแห้งหรือทำให้ต้องเบ่งมากต่อมลูกหมากของคุณอาจกำลังแบกรับภาระจากความไม่สมดุลนั้นอยู่ โชคดีที่ทางแก้อยู่ใกล้แค่เอื้อมคุณสามารถเริ่มเพิ่มใยอาหารอย่างค่อยเป็นค่อยไปจากแหล่งธรรมชาติที่อ่อนโยนลองเพิ่มผักปรุงสุกผลไม้เช่นลูกพรุนแห้งหรือสาลี่ธัญพืชเต็มเมล็ดอย่างข้าวโอ๊ตและตัวช่วยการย่อยง่ายๆเช่นเมล็ดเจียหรือเมล็ดแฟลกบดอาหารเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้อุจจาระนุ่มและเคลื่อนไหวดีขึ้นแต่ยังช่วยลดแรงกดดันภายในที่กระทำต่อมลูกหมากจากด้าน ในสู่ด้านนอก และเมื่อระบบลำไส้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและสมบูรณ์ต่อมลูกหมากของคุณก็จะได้ผ่อนคลายลงในที่สุดมันเหมือนกับการเปิดทางเดินที่เคยอัดแน่นทุกอย่างจะไหลเวียนได้ดีขึ้นเมื่อทางเปิดโล่งตอนนี้มาพูดถึงพฤติกรรมข้อที่3กันพฤติกรรมที่พบได้บ่อยอย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงวัยเกษียณเมื่อจังหวะชีวิตช้าลงและความสบายกลายเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการเคลื่อนไหว และพฤติกรรมนั้นก็คือการนั่งเป็นเวลานานโดยไม่ขยับตัวไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหน้าทีวีนั่งอยู่ที่โต๊ะพร้อมถ้วยชาเลื่อนโทรศัพท์อ่านหนังสือเล่มโปรดบนเก้าอี้ตัวโปรดเวลาอาจผ่านไปอย่างรวดเร็วและก่อนที่คุณจะรู้ตัวร่างกายของคุณก็อยู่นิ่งนานเกินไปแล้ว ความรู้สึกผ่อนคลายภายนอกนั้นแท้จริงแล้วอาจกลายเป็นความเฉื่อยชาภายในคุณเห็นไหมบริเวณอุ้งเชิงกรานซึ่งเป็นที่อยู่ของกระเพาะปัสสาวะลำไส้และต่อมลูกหมากถูกออกแบบมาให้มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและละเอียดอ่อนมันดำรงอยู่ได้ด้วยการไหลเวียนมันต้องการเลือดและการเคลื่อนไหวเบาๆเพื่อให้สารอาหารเข้าไปและของเสียถูกนำออกมา แต่เมื่อคุณนั่งนิ่งนานเกินไป ส่วนล่างของร่างกายจะเริ่มเฉื่อยชาการไหลเวียนเลือดช้าลงออกซิเจนและสารอาหารไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระการระบายน้ำเหลืองอ่อนแอลงหมายความว่าร่างกายของคุณมีประสิทธิภาพน้อยลงในการกำจัดสารพิษและของเสียที่ก่อให้เกิดการอักเสบและของเสียเหล่านั้นเริ่มสะสมตรงบริเวณต่อมลูกหมากของคุณ ต่อมลูกหมากเป็นต่อมที่นุ่มและละเอียดอ่อน มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนต่อความเฉื่อยชาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับเนื้อเยื่อมีชีวิตอื่นๆ มันต้องการการไหลเวียนเลือดที่ดี เพื่อคงสุขภาพไว้เมื่อการไหลเวียนนั้นถูกจำกัดเป็นเวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันต่อมลูกหมากอาจเกิดการอักเสบบวมและระคายเคือง และเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆและเงียบๆที่ นำไปสู่ภาวะต่อมลูกหมากโต ผู้ชายที่นั่งเป็นเวลานานในแต่ละวันโดยไม่ขยับตัวมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะตึงเครียดบริเวณอุ้งเชิงกรานการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำและในที่สุดคือภาวะต่อมลูกหมากโตและสิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นโดยไม่มีอาการชัดเจนจนกระทั่งความไม่สบายความรู้สึกปวดปัสสาวะเร่งด่วนหรือการนอนหลับถูกรบกวนปรากฏขึ้นหลังจากผ่านไปหลายเดือนหรือหลายปี นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมแนะนำสิ่งที่ผมเรียกว่าของว่างแห่งการเคลื่อนไหว ตลอดทั้งวันนั่นคือช่วงสั้นๆง่ายๆของการเคลื่อนไหวเบาๆเพียงพอที่จะปลุกการไหลเวียนโลหิตและเตือนบริเวณอุ้งเชิงกรานของคุณว่ายังคงมีชีวิตและมีความสำคัญคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งคุณไม่จำเป็นต้องเหงื่อออก แม้เพียงแค่ลุกขึ้นยืนทุกๆ 30-40 นาที เดินข้ามห้องหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้ง พร้อมกับแกว่งขาเบาๆ หรือยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างก็สามารถนำพลังชีวิตกลับคืนสู่บริเวณนั้นได้ลองคิดถึงต่อมลูกหมากของคุณเหมือนฟองน้ำ หากมันไม่เคยถูกบีบ ไม่เคยถูกขยับมันจะเริ่มแข็งตัวและสะสมของเสีย แต่เมื่อคุณขยับตัวแม้เพียงเล็กน้อยคุณจะช่วยให้ฟองน้ำนั้นคงความนุ่มสดใหม่และได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างเหมาะสมการเคลื่อนไหวไม่ใช่แค่เพื่อรูปร่างภายนอกแต่มันคือการรักษาแกนกลางของร่างกายให้มีชีวิตชีวากระฉับกระเฉงและตอบสนองได้ดีโดยเฉพาะส่วนที่คุณมองไม่เห็นแต่กลับกำหนดความสบายพลังงานและคุณภาพชีวิตของคุณอย่างเงียบๆแม้เพียงไม่กี่นาทีของการเคลื่อนไหวอย่างมีสติในแต่ละชั่วโมงก็สามารถช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณแข็งแรงขึ้นได้ในอีกหลายปีข้างหน้า ดังนั้นตอนนี้คุณก็รู้แล้ว3พฤติกรรมประจำวันเงียบๆที่ค่อยๆส่งผลให้ต่อมลูกหมากโตคือการกลั้นปัสสาวะนานเกินไปการละเลยอาหารในมื้ออาหารและการนั่งเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ขยับตัวสิ่งเหล่านี้อาจไม่ดูรุนแรงแต่ความธรรมดานี่เองที่ทำให้มันอันตราย มันคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆโดยแทบไม่ดึงดูดความสนใจและเมื่อเวลาผ่านไปมันสร้างโลกแห่งความไม่สบายความเร่งรีบและความหงุดหงิดแต่พลังที่แท้จริงของเรื่องนี้ก็คือพฤติกรรมแต่ละอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างนุ่มนวลค่อยเป็นค่อยไปและรอบคอบคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดหรือเริ่มใหม่จากศูนย์คุณเพียงแค่ต้องตระหนักว่าการเลือกในแต่ละวันของคุณส่งผลต่อต่อม ลูกหมากอย่างไร ผมได้เห็นผู้ชายวัย 60 70 แม้กระทั่ง 80 ปี สามารถปรับปรุงอาการลดจำนวนครั้งที่ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อเข้าห้องน้ำฟื้นฟูการไหลของปัสสาวะให้ดีขึ้น และรู้สึกสบายในร่างกายของตัวเองมากขึ้น เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลักเหล่านี้ ดังนั้น หากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกหงุดหงิดอึดอัด หรือแม้แต่กังวลเล็กน้อยกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในลองหายใจเข้าลึกๆสักครั้ง คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และคุณไม่ได้ไร้พลังต่อมลูกหมากของคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมชีวิตคุณ คุณสามารถดูแลมันได้เหมือนที่มันพยายามดูแลคุณมาตลอด หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดติดตามช่อง และแชร์ให้เพื่อนสักคนบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดเริ่มต้นจากความรู้เล็กๆ น้อยๆ ขอบคุณที่รับชมและขอให้จำไว้ว่าสุขภาพของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลังมันอยู่ในมือของคุณ และสิ่งดีๆ ที่ดีที่สุดยังรอคุณอยู่ข้างหน้า